สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาทองคำเมื่อวานเริ่มเห็นแรงเทขายทำกำไรออกมา หลังจากที่ปรับตัวขึ้นติดต่อกัน สาม วันนะคะ แต่ว่าปิดตลาดก็ลดลงแค่เล็กน้อยนะคะ ปัจจัยลบอาจจะมีเรื่องตลาดหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ออกมาดี จำนวนผู้ขอสมัครการว่างงานรายสัปดาห์ลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตัวเลขก็คือลดลง สามพัน รายนะคะ สู่ระดับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ราย ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการว่าตัวเลขจะออกมา สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ราย ส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ เดือนมิถุนายนก็เพิ่มขึ้นเกินคาดก็คือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่ตลาดคาดว่าไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากนี้เองกองทุน เอส พี อาร์ ขายทองคำออกมาด้วยเมื่อวานนี้ สี่ ตัน ก็เลยทำให้ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ดอลลาร์ ลดลงไป สอง ดอลลาร์นะคะ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ราคาสมาคมขายออกเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองแท่ง Hua Seng Heng เมื่อช่วงเที่ยงคืน ราคาขายออกนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สำหรับการแถลงของประธานเฟดต่อสภา ต่อวุฒิสภานะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่มีการแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็คือเนื้อหาก็บอกเหมือนเดิมก็คือจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป เช่นเดียวกับการปรับลดขนาดงบดุลนะคะ ที่เป็นเรื่องใหม่ก็เน้นย้ำว่าก็จะทำให้ไม่กระทบกับตลาดการเงินนะคะ เราก็จะไม่ปรับลดจนถึงขนาดที่ ก่อนเกิดวิกฤตทางการเงินนะคะ ซึ่งปัจจุบันขนาดงบดุลของเฟดก็คือ สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์นะคะ แล้วก็เขาก็มีเป้าหมายนะคะ ว่าก็คงจะลดลงเหลือขนาดก็คือ สองถึง สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือค่อย ค่อยๆปรับลดลงนะคะ อันนี้อาจจะเป็นประเด็นใหม่ แล้วก็กลัวที่ ตลาดจะกังวลนะคะ แต่ว่าเฟดก็เน้นย้ำในเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ส่วนคืนนี้นะประเด็นที่ต้องติดตามก็มีการแถลงของประธานเฟดสาขาดักลาส แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศออกมาอาจจะหลายตัวทีเดียว แต่ที่ราคาผู้บริโภค แต่ที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ ตัวยอดค้าปลีกการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะซึ่งโดยรวมตลาดประเมินว่า น่าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะคะจะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ตลาดประเมินว่าน่าจะทรงตัวนะคะตรงนี้ก็อาจจะมีผล กับราคาทองคำผ่านการอ่อนค่าหรือแข็งค่าของเงินดอลลาร์ถ้าตัวเลข ผิดเพี้ยนจากที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ส่วนแนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะแนวต้านระหว่างวันให้เหมือนเดิมเลย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์แล้วก็แนวต้านแข็งแกร่งระยะสั้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวรับนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ถ้วนค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะทองแท่งก็แนะนำทยอยสะสมเมื่อราคาทองคำปรับตัวลงมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์นะคะถ้าตีเป็นราคาทองแท่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย บาทนะคะส่วน Gold Future กลยุทธ์เหมือนกันนะคะเก็งกำไรการฟื้นตัว ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็แนะนำขายทำกำไรเมื่อเข้าใกล้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ เปิดค้าขายนะคะสองกรณีถ้าเกิดราคาทองคำหลุด หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์หรือเข้าใกล้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทางด้านตลาดหุ้นไทยบ้านเราเมื่อวานก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือการแถลงของประธานเฟดที่ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการชะลอการปรับดอกเบี้ยนะคะก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวานสดใสปรับตัวขึ้นทั่วหน้านะคะ เมื่อวานต่างประเทศก็มีแรงซื้อเข้ามานะคะทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์นะคะตลาดหุ้น เข้ามาซื้อสุทธินะคะก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทแล้วก็ในตลาดอนุพันธ์นะคะซื้อในเซ็นห้าสิบเอ็ดฟิวเจอร์ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วก็ประมาณซื้อเยอะทีเดียว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสอง สัญญาค่ะ ก็จะเห็นว่าทั้งตลาดหุ้นแล้วก็สัญญาเดือนยูกันยายนเนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ เราก็วันนี้นะคะเปิดตลาดเชื่อว่า ก็น่าจะปรับตัวขึ้นนะคะตามทิศทางราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ต้องเรียนว่าสัญญาณทางเทคนิคก็เตือนนะคะว่าอาจจะมีการ ปรับฐานเกิดขึ้นมานะคะมันถ้าเกิดใครมีการซื้อไว้นะคะสัญญาเดือนอยู่ก็ถ้าเกิด เห็นเข้าใกล้ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดเนี่ยก็อาจจะขายทำกำไรรวมทั้งอาจจะเริ่มมาเล่นฝั่งขายแล้วนะคะ สองสาม วันที่ผ่านมาแนะนำฝั่งซื้อช่วงนี้อาจจะแนะนำฝั่งขายนะคะเปิดซื้อขายที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดแล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุน ที่ หนึ่งพัน จุดนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อก็คงย่อตัวลงไม่มากเท่าไหร่นะคะประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปด จุดก็เป็นจุดเข้าซื้อได้แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะประเด็น ที่มีผลนะคะยังเป็นเรื่องปัจจัยในประเทศอยู่นะคะการเปิดเผยผลประกอบการกลุ่มสถาบันการเงินไตรมาสสองนะคะก็อาจจะมี แรงซื้อเก็งกำไรในหุ้นบางตัวแต่เชื่อว่าราคาหุ้นกลุ่มนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะอาจจะต้องเริ่มระวังแรงเทขายด้วยเหมือนกันนะคะส่วนประเด็นเรื่องต่างประเทศนะคะประธานเฟดแถลงเนื้อหาก็ไม่แตกต่างจากเมื่อคืนก่อนนะคะก็อาจจะไม่ได้มีผลมากมายค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ ก็ปูนใหญ่ฟิวเจอร์นะคะก็จะแนะนำว่าเปิดซื้อนะคะตัว ปูนใหญ่นะคะ เอส ซี ซี Future ได้นะคะก็ดูราคาหุ้นแม่เป็นหลักที่ห้าร้อยบาท ถ้วนนะคะแล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุน สี่ร้อยเก้าสิบหกบาทนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือ บี ดี เอ็ม เอส Future นะคะราคาหุ้น บี ดี เอ็ม เอส ก็อาจจะเห็นมีการปรับตัวลงต่อเนื่องนะคะแต่ก็ต้องเรียนว่าก็ลงมาตรงระดับแนวรับนะคะสิบแปดบาทแปดสิบตังค์ตรงนี้เป็นจุดที่ น่าสนใจในการเข้าเปิดซื้อ บี ดี เอ็ม เอส Future แล้วนะคะแล้วก็ให้ จุดขายตัดขาดทุนนะคะสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ